สิ่งที่ขานไม่ได้เลยที่ต้องพบกันด้วยสแลนด้าชาไทยค่ะชาไทยที่อร่อยแต่ไม่มีน้ําตาลไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะไม่มีไขมัน,านคางผักนะคะเราว่าทุกคนชิมแล้วจะติดใจนะคะวันนี้จะดื่มแบบเย็นเพราะฉะนั้นจะชงตอกกองนะคะเราฉีกซองสแลนด้าชาไทยนะคะเทใส่น้ําจะเป็นน้ําร้อนหรือน้ําอุ่นก็ได้ค่ะแล้วก็คนจนละล,ลายจะได้กลิ่นหอมชาไทยแล้วเทใส่แก้วน้ําแข็งแบบนี้ค่ะ เปรียวร้ายแล้วค่ะชาแลนด้าชาไทยหวานปเล่คจริงๆอันนี้อะไรคะชาแนดาชาไทยค่ะอร่อยดีคะยครชิมหรือยังคะ ะะถ้าโตแล้วค่อยกินนะคะ,ะ,คะอร่อยไม่มี